มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ไอ้ไหลมันมีอาการหัวใจมันสะออนสะออนอยู่ไม่อยู่ก็พูดถึงเรื่องสวนยางน้อยขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่ได้พูดอยู่ไม่อยู่มันขึ้นมาพูดมาท้าทายว่าทำอะไรกูได้บ้างอะสวนยางน้อยทำอะไรกูได้บ้างอะไรทำนองเนี้ย <coughs> ตรงตรงนี้แหละที่ทำให้คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันแล้วสายตาที่มันมองอุตส่าห์พาแม่ไปเก็บพุทราด้วยนะ <laughs> คุณปิยพัฒน์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดิฉันแขวนให้นะคะคนอื่นก็จะได้เข้าใจด้วยว่าคุณปิยพัฒน์เนี่ย เอ่อมาเม้นว่าอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะป้ายานเมื่อไหร่ป้ายานจะเลิกทำให้แม่น้องเดือดร้อนคะสงสารแม่น้องมากค่ะ เอ่อขอดูนิดนึงนะคะ อืมเดี๋ยวนะ คุณปิยพัฒน์นี่เคยเห็นมาแล้วทีหนึ่ง เคยเห็นมาแล้วทีหนึ่งนะคะมาทำตัวเป็นใช่ไหมคนรู้เหมือนจะเป็นปิยพัฒน์คนนี้แหละที่มาถามเรื่องคดีเกียรติไอ้แค่กับไอ้โขงมากเมื่อไหร่จะฟ้องน่าจะใช่ถ้าใครพอจำได้ช่วยทวนความจำของดิฉันว่าใช่ไหมคะ <coughs> เก็บบัตรทันกรรมเลยตามทัน เดี๋ยวให้อยู่ให้อยู่ไปก่อนนะคะดิฉันคิดว่า อย่างที่อีเถิกพูดเนี่ยนะคะไม่มีใครทำอะไรใครได้นอกจากว่าตัวเองทำนะ ในส่วนตัวของดิฉันดิฉันคิดว่าการกระทำของดิฉันไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนยกเว้นตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดอะไรยังไงก็เป็นเรื่องเป็นปัญหาของคุณคุณมัชชิมาสวัสดีค่ะไม่ใช่ปัญหาของดิฉันแน่นอนนะคะแล้วถ้าเป็นเป็นปัญหากับสาวิตรีจริงๆเดี๋ยวเจ้าตัวเขาก็บอกดิฉันเองแหละค่ะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขามีปัญหาเพราะดิฉันสาวิตรีมีอะไรสาวิตรีพูดกับดิฉันได้ตรงๆอยู่แล้วเขาก็รู้ เขาก็รู้และเขาก็เคยพูดอะไรตรงๆเราคุยกันตรงๆเขารู้อยู่แล้ว <coughs> เขารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันมันเป็นอะไรนะคะเพราะฉะนั้นคุณปิยพัฒน์ ต้องขอบคุณที่เป็นห่วงสาวิตรีนะคะถ้าเป็นการเป็นห่วงด้วยใจจริงก็ต้องขอบคุณค่ะแต่ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ดิฉันทำ ดิฉันไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้ใครเดือดร้อนหรือเพื่อที่จะให้ใครชอบใจหรือเพื่อที่จะให้ใครมีความสุขดิฉันทำเพราะว่าดิฉันมองว่าเป็นสิ่งที่ดิฉันควรทำเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายคนเหมือนกันที่ไม่ชอบใจที่ดิฉันบางอย่างมองเรื่องตรงไปตรงมา เอ่อสวัสดีค่ะคุณ เปิดอาดลาด ใช่ไหมเอ่ยคุณศิรินาถคุณทิติการสวัสดีค่ะ <coughs> หลายคนอาจจะไม่ชอบเหมือนกับว่าเวลาที่ดิฉันพูดตรงๆในส่วนดี ของคนที่เราไม่ชอบหน้า คนดีออกจากแม่น้องไปหมดเพราะป้านะคะ คนดีคนไหนคะ เมลีเหรอ สเลเตเหรอคะ ใครคนดีอีก เขาออกไปเพราะดิฉันเหรอคะ มีใครคนดีที่ออกไปอีกอะคะ หรือคุณจะเอาตามที่ Mai Chalawan มานั่งเขียนมีนักข่าว มีคนนั้นคนนี้ช่องติ๊ก เอ่อ ตุ๊กติ๊ก ช่องตั้มก่อการดี ช่องโจ้ ช่อง เอ่อ คุณแสวงเครื่องอะไรพวกเนี้ย เขาออกไปเพราะดิฉันเหรอคะ ถ้า ถ้าออกไปเพราะดิฉันก็เป็นเรื่องความคิดของเขาเอง ถ้าเขาไม่รู้จักแยกแยะ คุณบุกุตัวสวัสดีค่ะ ถ้าเขาเองเขาไม่รู้จักแยกแยะว่าใครทำอะไรมันเป็นเรื่องของคนนั้น นะคะ เอ่อ หลาย หลายๆคน ดิฉันขี้เกียจมาเสียเวลากับคนที่มานั่งพูดไร้สาระนะคะ พวกขี้ข้าไอ้เข้ก็ไปไกลๆก็แล้วกัน อ่ะ ไปที่ชอบที่ชอบนะคะ เสียเวลาดิฉันมีเรื่องเตรียมเรื่องจะมาพูดหลายเรื่อง นี่ก็จะมาเงี้ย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 วนอยู่ น่ารำคาญไม่มีประโยชน์ค่ะ ฉันจะออกหรือไม่ออกนะ ถ้าหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่คุณ คุณก็บอกมาตรงๆ ว่าถ้าป้ายังอยู่ตรงนี้นี่มันหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่หนูมากเลยนะ พ่อแม่หนูไตหงไตหาตาไม่หลับ เพราะว่าป้ายังอยู่กับสาวิตรี เพราะฉะนั้นป้าช่วยออก ถ้าคุณพูดอย่างนี้ฉันอาจจะพิจารณานะคะ ว่าเออตายแล้ว ไปหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่เขา เราควร คุณสำริดสวัสดีค่ะ เราควรต้องดูแล้วว่าเออจะเห็นแก่ท่านไหม เพราะว่าท่านหนักหัวกระบาลเหลือเกิน <laughs> เอาทิ้งไปแล้วค่ะ เอาทิ้งไปแล้วนะคะ คุณ ดับเบิลยู เอส สวัสดีค่ะ คุณธินกรสวัสดีค่ะ เออวันนี้ยังไม่ได้เขียนเรื่องมาเตรียมมาก แต่พอดีคิดว่าจะพูดถึงเรื่องเรื่องบิ๊กโจ๊กนะคะ เมื่อเช้าอย่างที่